ในทุกเช้าฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีรู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้าฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้าฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมาก ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ ฉันเป็นคนที่รู้สึกดี ฉันทำให้ผู้อื่นมีความสุข ผู้คนมีความสุขและรู้สึกดีเมื่ออยู่รอบๆตัวฉัน ฉันสามารถทำให้ผู้อื่นมีความสุขได้เสมอ ความสุขแผ่ออกมาจากตัวฉัน ผู้คนที่ได้ใช้เวลาใกล้ชิดกับฉัน จะชอบและรู้สึกดีกับฉันมากมาย ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี รู้สึกดีบ่อยๆ ฉันรักความรู้สึกที่ฉันรู้สึกดี ฉันเห็นคุณค่าของความรู้สึกดี ความรู้สึกดีสำคัญมากๆ ในทุกเช้า ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือกที่จะรู้สึกดี เพราะความรู้สึกดีทำให้ฉันสบายใจและมีความสุข ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีบ่อยๆ ยิ่งฉันรู้สึกดี ฉันก็ยิ่งมีความสุข ฉันรู้สึกดี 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 ฉันรู้สึกดีมากๆ